บทเรียนที่ 58 จากหนังสือ Giant Steps ของโทนี่ โรบินส์ โดยไม่ต้องหันไปใช้บุหรี่ เหล้า กินอาหารแบบไม่ยั้ง ใช้บัตรเครดิตมากเกินตัว หรืออะไรก็ตามที่ให้ผลลัพธ์ที่เป็นลบ คุณมีวิธีที่ดีต่อสุขภาพอะไรบ้างที่จะยกระดับสภาวะอารมณ์ของคุณให้ดียิ่งขึ้น ขอให้เราใช้เวลาสักหลายนาทีจากนี้ระดมความคิดกันเถอะ 1. จงทำบัญชีรายชื่อวิธีเชิงบวกทั้งหมดที่คุณใช้อยู่ในปัจจุบัน ที่จะแทนที่ความรู้สึกเจ็บปวดด้วยความรู้สึกพึงพอใจในทันที 2. จงเพิ่มวิธีใหม่จำนวนหนึ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน แต่ต้องเป็นวิธีที่คุณคิดว่าน่าจะเปลี่ยนสภาวะอารมณ์ของคุณในเชิงบวกด้วย อย่าหยุดจนกว่าคุณจะเขียนออกมาอย่างน้อย 15 วิธี ถ้าได้ถึง 25 วิธีหรือมากกว่านั้นจะยิ่งน่าพอใจมาก นี่คือแบบฝึกหัดที่บางทีคุณอาจจะอยากทำซ้ำจนกระทั่งคุณได้พบวิธีนับร้อยที่ดีต่อสุขภาพที่จะเปลี่ยนสภาวะอารมณ์ของคุณ